วิหารเซียน 7:25 น.กับ กิจกรรมปั่นร่วมงานบุญที่เขาหมอน ในโอกาสพิเศษวันนี้ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่พวกเรา คุยกันไว้ หลายวันแล้วนะครับว่าเราจะมารวมตัวกันที่นี่เพื่อที่จะ ปั่นไปร่วมงานบุญ กับ ผู้หมวดเดชากลัมพากร ที่เขาหมอนนะครับ ซึ่ง ท่านได้นำเอา องค์พระพุทธรูป นะไปประดิษฐานไว้ที่ เขาหมอนนะวันนี้เราก็ มีความตั้งใจที่จะไป ร่วมบุญกับ หมวด เดชา นะครับ เป็นสมาชิกสายบุญวันนี้ ยอดเยี่ยมมากๆนะครับมาร่วมบุญกัน ประมาณ10 ท่านได้ นู่นข้างหน้า คือเขาชีจันทร์ เส้นทางที่เราปั่นผ่านวันนี้สวยงามมากๆก่อนที่จะไปถึง เขาหมอนพื้นที่ ในเขตท้องที่ของสัตหีบ นะ ยอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมเลยครับเส้นทางสวยงาม สถานที่ตรงนี้ เรียกว่า เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์ค ของจังหวัดชลบุรี ที่เวลามีกิจกรรมใหญ่ๆโดยเฉพาะกิจกรรม ของ จักรยานก็จะ มาจัดที่นี่นะครับจัดแข่ง จัดวิ่ง ที่นี่ นะเส้นทางสวยงาม อันนี้คือเส้นทางที่เชื่อมต่อจากวัดยานสังวราราม ไปยังเขาชีจันทร์นะครับก็จะ ปั่นผ่าน ตรงสามแยกหนองจับเต่า นะฮะ เส้นทางสวยงาม สวัสดีครับสู้ๆครับ โอ้โหมีทั้งคนวิ่ง ส่วนพวกเราก็ปั่นในงานบุญ ยอดเยี่ยมเลยครับยอดเยี่ยมเลย เรื่อยๆเรื่อยๆ ประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อน เรื่องราว บางช่วงบางตอนช่วงแรกๆประมาณนี้เลยบนเส้นทางสร้างสุขที่สวยงาม ก่อนที่จะถึง สามแยกหนองจับเต่าโอ้โห มาแล้วมาแล้วแดงทั้งตัวและหัวใจแม้ขนาดเฟรมจักรยานยัง <laughs> โชคดียังมีขาวขั้นหน่อยนึง <laughs> แน่นอนแน่นอนไปครับไปร่วมปั่น งานบุญกับหมวด เดชากลัมพากรกัน นะครับเขาหมอนระยะทาง25 กิโลเมตรและกลับอีก25 กิโลเมตรก็ รวมแล้วประมาณ50 กิโลเมตรโดยประมาณทริปนี้นะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่าน นะที่ได้มาร่วมปั่นในงานบุญในครั้งนี้นะครับ